ระหว่างวันที่ 29 ถึง 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยกิจกรรมนี้สนับสนุนผู้บริหารการศึกษา และครูอาจารย์ให้ได้พักกายพักใจ ไปกับการปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติในช่วงปิดเทอม อีกทั้งยังสนับสนุนให้ทำทาน รักษาศีลฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนา พร้อมกันนี้ยังได้ศึกษาหลักการปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะที่เข้าใจง่าย ทำให้เกิดพลังใจในการดำเนินชีวิต พัฒนาสภาพจิตใจให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ตลอดจนเข้าถึงความสุขสงบภายใน โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น สมาทานธุดงค์ นั่งสมาธิ อาราธนาศีล 8 และปฐมนิเทศความเป็นอยู่ นอกจากนี้ยังยืดเส้นออกกำลังกายโยคะ ฟังธรรมเรื่องจุดเริ่มต้นความสุขภายใน ศิลปะการหยุดใจ การจัดระเบียบและรักษาใจ ธรรมชาติของโลกและชีวิต ความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ การเผยแผ่ธรรมะสู่ยุคปัจจุบัน คนพุทธยุค New Normal ธรรมวุฒิพัฒนานิสัย และกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ศีลธรรม คุณครูผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกและวิถีสู่ความสุขที่ยั่งยืน พร้อมกันนี้ยังได้ทำทานด้วยการถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสุข เบิกบานในบุญ เมื่อได้ปฏิบัติธรรมและฟังธรรมแล้ว ผู้เข้าอบรมทุกท่านต่างเข้าใจธรรมะ อีกทั้งยังมีความปลื้มใจและพบความสุขภายใน ทำให้เกิดกำลังใจในการทำหน้าที่ ฟื้นฟูศีลธรรมให้กับตนเอง คนรอบข้าง พร้อมที่จะสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีศีลธรรม เพื่อความสุขสงบของสังคมและประเทศชาติ ส่วนในช่วงท้ายคุณครูและผู้บริหารการศึกษาที่สนใจโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ปีการศึกษา 2568 ได้ถวายใบสมัครกับพระอาจารย์อีกด้วยค่ะ